สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ บ่ายโมงตรงครับ 12 สิงหาคม 2515 ครับ ช่องตองพรพรหมครับยังอยู่ที่เรื่องเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับ วันที่ 15 สิงหาคมนี้ เป็นวันที่ผู้สูงอายุได้เงินพิเศษชนิดหนึ่ง แต่มี 3 กลุ่มใหญ่ๆผู้สูงอายุที่ไม่ได้เงินพิเศษชนิดนี้ไปดูครับใคร 15 สิงหาคมครับเป็นการจ่ายเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้สูงอายุเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อย ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่มีวงเงินรูดสินค้า300 บาททุกวันที่ 1จะได้เงิน100 บาทเข้าบัตร 15 สิงหากดเงินสดได้นะครับส่วนผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีวงเงินรูดสินค้าทุกวันที่ 1 200 บาทก็จะได้เงิน50 บาทเข้าบัตรวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ก็ยังไม่พอร้อยก็ยังกดไม่ได้ก็เก็บไว้ทบ ยอดไปรวมกับเดือนหน้าได้นะครับวงเงินนี้เป็นวงเงินที่กดเงินสดได้ เก็บสะสมทบยอดไปเดือนต่อไปได้นะครับกดเงินสดเมื่อไหร่ก็ได้15 สิงหาเป็นการจ่ายเงินย้อนหลังให้ผู้สูงอายุของเดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับวันที่15 สิงหาผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ ครบ 60 ปีบริบูรณ์ก่อนเดือนมิถุนายนและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ15 สิงหาคมจะได้ทุกคน ได้50 บาท100 บาทตามเกณฑ์ พูดง่ายๆก็คือใครที่เคยได้เงินชนิดนี้มาก่อนตั้งแต่วันที่15 กรกฎาคม15 พฤษภา 15 มิถุนายนย้อนหลังไปโน่นครับใครเคยได้15 สิงหาก็จะได้เท่าเดิม100 บาท50 บาทเข้าบัตรไปกดเงินสดได้เลยนะครับ ทีนี้กลุ่มที่จะไม่ได้มีเหมือนกันนะครับ15 สิงหาคม 65นี่ เนื่องจากเป็นการจ่ายเงินผู้สูงอายุย้อนหลังของเดือนมิถุนายน3กลุ่มเนี่ยยังเขาจึงจ่ายไม่ถึงรอบที่จะได้รับจึงยังไม่รับมาดูครับใครบ้างไม่ได้รับ3กลุ่มนะครับกลุ่มที่1ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ อายุครบ60 ปีในเดือนมิถุนายนกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับนะครับเพราะเขาอายุครบ60 ปีในเดือนมิถุนายน เงินที่จะได้ครั้งแรกก็คือเงิน50 บาท100 บาทของเดือนกรกฎาคมนะครับ แต่ว่าวันที่15 สิงหา เขาจ่ายเงิน ผู้สูงอายุ50 บาท100 บาทของเดือนมิถุนายน จึงยังไม่ได้รับนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ กลุ่มอายุครบ60 ปีในเดือนมิถุนายน65จะได้เงิน50 บาท100 บาท ของเดือนกรกฎาคมเป็นครั้งแรกนั้น จะไปได้วันที่15 กันยายนนะครับ15 สิงหาคมยังไม่ได้นี่คือกลุ่มที่1ที่ยังไม่ได้ครับผู้อายุครบ60 ปีในเดือนมิถุนายนและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มนี้ยังไม่ได้15 สิงหาไปได้15 กันยาเป็นครั้งแรก1กลุ่มแล้วครับที่ยังไม่ได้15 สิงหานะครับ ต่อไปกลุ่มที่ 2 ที่ไม่ได้ 15 สิงหาก็คือ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกรกฎาคม สาเหตุที่ไม่ได้ก็เพราะว่าผู้อายุครบ 60 ปีในเดือนกรกฎาคม จะได้เงิน 50 บาท 100 บาทครั้งแรกก็เป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนสิงหาคมนะครับ แต่วันที่ 15 สิงหาเขาจ่ายเงินผู้สูงอายุ 50 บาท 100 บาทของเดือนมิถุนายน กลุ่มนี้จึงยังไม่ได้รับนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ ยังไม่มีกำหนดจ่ายนะครับ เพราะว่า ในการจ่ายเงิน 50 บาท 100 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น จะจ่ายเข้าวันที่ 15 กันยายนเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายอีก กลุ่มนี้ก็ต้องรอว่าทางภาครัฐจะกำหนดวันจ่ายเมื่อไหร่ กลุ่มอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกรกฎาคมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากจะไม่ได้เงินในวันที่ 15 สิงหาแล้ว ยังต้องรอว่าเขาจะจ่ายเมื่อไหร่ครับ กลุ่มที่ 3 นะครับ ผู้อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนสิงหาคม และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้รับเพราะว่ากลุ่มนี้จะได้เงิน 50 บาท 100 บาทครั้งแรกเป็นเงินผู้สูงอายุของเดือนกันยายน แต่ว่าวันที่ 15 สิงหาเขาจ่ายเงินของเดือนมิถุนายน กลุ่มนี้จึงยังไม่ได้รับ ส่วนกลุ่มนี้จะได้รับเมื่อไหร่นั้นยังไม่ได้กำหนด เพราะ ทางภาครัฐยังไม่ได้กำหนดว่า เงินของผู้สูงอายุ ของเดือน สิงหากับของเดือนกันยาเป็นต้นไปนั้นยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ